รีเกียนเออร์เซล จากจุดที่เกือบเลิกฝันสู่แชมป์โลก ด้วยแรงศรัทธาของโค้ชผู้เห็นความพิเศษในตัวเขารีเกียนเออร์เซล แชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นไลท์เวทในปัจจุบัน เคยเกือบหันหลังให้กับวงการต่อสู้ ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มสร้างชื่อ แต่สิ่งที่ทำให้เขายืนหยัด และกลายเป็นแชมป์โลกได้ในวันนี้ ไม่ใช่แค่ความสามารถ แต่คือความเชื่อและน้ำใจจากโค้ชผู้ที่อยู่เคียงข้างเขาและไม่ยอมปล่อยให้เขาล้ม ในวัย สิบเก้า ปีรีเกียนมีสถิติไร้พ่าย เจ็ดต่อ ศูนย์ ในการชกมืออาชีพ แต่ใครจะรู้เบื้องหลังคือวิกฤตทางการเงินที่หนักหน่วง การบริหารจัดการที่ไม่ลงตัว จึงทำให้ไฟต์การชกของเขาถูกยกเลิกอย่างต่อเนื่องทำให้เขาไม่มีรายได้เลยตลอด แปดถึงเก้า เดือน แม้จะยังฝึกซ้อมอย่างหนักทุกวัน วันหนึ่งในการซ้อมเขาทนไม่ไหวอีกต่อไป ความเครียดและความท้อแท้ถาโถมจนหลั่งน้ำตากลางยิมและบอกกับโค้ชว่าอยากจะเลิกต่อยมวยเพราะไม่มีจุดหมายแล้ว ไม่มีเงินไม่มีไฟต์ไม่มีรายได้แต่แทนที่โค้ชจะยอมแพ้ตามลิเกียน วินเซนต์เพนเกิลและพอโค้ชของเขากลับทำสิ่งที่เหนือคาดหมาย ทั้งคู่บอกกับเขาว่าฟังนะ นายเป็นคนที่มีพรสวรรค์มาก เงินกับไฟต์การชกจะตามมาเองขอแค่อดทน แล้วเขาก็บอกว่าจะจ่ายค่าเช่าให้เดือนนั้น เพื่อให้ได้มีเวลาซ้อมต่อ และพวกเขาจะช่วยหาไฟต์การชกให้คำพูดนั้นเปลี่ยนชีวิตของลิเกียนไปตลอดกาลไม่ใช่เพียงแค่คำปลอบใจ แต่ยังช่วยเหลืออย่างจริงจัง ที่ทำให้เขาไม่ต้องเลือกระหว่างความฝันกับความอยู่รอด จากนั้นลิเกียนเริ่มชกในระดับนานาชาติ และเส้นทางการชกของเขาก็พุ่งทะยาน ตอนนี้เราไปด้วยกันทั่วโลกเลย นั่นคือจุดเปลี่ยนทุกอย่างมันเริ่มจากตรงนั้น